สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผม วันนี้นะครับ ผมเดินทางมาที่ สามแยกป้อมเพชรนะครับผมวัดพนัญเชิงนะครับ แต่ฝั่งตรงหน้าของผมนี้นะครับ คือวัดบางกระจะนะครับผม วันนี้ได้เดินทางมาเจอพี่ๆเรือโยง สองชุดและ จะเป็นชุด เรือเบานะครับหน้าพี่ๆน่าจะทำภารกิจเสร็จกันแล้วนะครับ คือเอาดินเอาทรายไปส่งครับ ตอนนี้พี่กำลังเลี้ยวซ้าย ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายขึ้นทาง บางปะหัน เอ้ยโทษขอโทษครับ บางบาน ป่าโมกนะครับผม ครับซึ่งเป็นเรือไม้คลาสสิกครับผม ครับผม บนเรือก็จะมีพี่ๆคนขับหนึ่งคนและก็ผู้ช่วยคนขับอีกหนึ่งคนนะครับผม ครับผม ครับ วันนี้ก็เป็นเรือโป๊ะเปล่าทั้งหมดสี่โป๊ะอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับ พี่ๆขึ้นไปทางโผงเพง ป่าโมกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพี่จะไปอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่ๆ